พายวาดเพชรพิมายอยู่ร่องน้ำแดงครับเหลือดังเรือนี้เที่ยวนี้จะหนีรอดจับรีคอร์ดขอได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำ
ออกมาแล้วจ้า
หามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ไก่ย่างครับดูที่ว่าจะเป็นคู่ไก่ย่างจริงหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสอนพายวาดเพชรพิมายอยู่ร่องน้ำแดงครับเหลือดังเรือนี้เที่ยวนี้จะหนีรอดจับรีคอร์ดขอได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินสิงห์ลายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีในนามว่าเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือดีแล
ห้นีได้หนีไปแม่สาวแก้มเรือทหารเรือพายแล้วมาเชียร์ทหารเรือกันหน่อยแล้วในน้ำเจ้าแม่
ว
ประดู่ทองร่องน้ำสีน้ำเงินร่องน้ำสีน้ำเงินยังพายน้ำอยู่แต่ถอนพายวาดเพชรพิมายหวีทีตะบอลท่านสอทรวิชาสิทธิ์กระตุ้กับน้องเพชรก็บอกว่าไม่เป็นไรเป็นที่สองในสายก็ไปเจอเทพนรสิงห์88แน่นอนต่างคนต่างเปิดตาคนต่างใต้เจ้าแม่ประดู่ทองพายหนีแล้วจ้า
ว่าแล้วอัดกันมาเต็มเต็ม100 200 เมตรแรก200 เมตรแรกเจ้าแม่ประดูทองอัดมาอัดมาสอนพรายบ้านบอกว่าอัดมาแต่แรงมันไม่ดีเท่าแรงไม่ดีเท่าแต่ก็ยังเคาะสู้เคาะสู้สอนพรายวาดในเที่ยวนี้มีนามสกุลเพชรพิมายวีทีสปอร์ตอัดสู้มาแล้วอัดสู้มาแล้วเจ้าแม่ประดูทองบอกว่าเคาะเคาะโชว์หน่อยเว้ยโชว์หน่อยเว้ย
เอาละครับประดู่ทองนะโชว์อยู่แล้วครับพอประดู่ทองชุดนี้อย่างที่บอกครับปีนี้ยังไม่เก่งแต่ปีหน้าระวังนะเว้ยไอ้ชุดนี้อาจจะของช่วยพระราชทานหลายๆสนามก็ได้ไม่แน่ครับเริ่มประดู่ทองตอนนี้พายสม่ำเสมอครับพายสม่ำเสมอเริ่มนำอยู่ประมาณหนึ่งช่วงตัวประดู่ทองยังนำอยู่ประดู่ทองยังนำอยู่ประดู่ทองยังนำอยู่สอนไปวาดปองอนิจังบอกว่าจะไปไหนก็ไปเถอะประดู่จ้า
ครับ
รอผลการตัดสินครับ
กรรมการผู้คนเขียนไม่รอช้าตัดสินให้ร่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นเรือชนะเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง